ฝากเสียงแทนใจ จากสาวร้อยเกิน คนพอกระเทิน หรือสิเอิ้นว่าบ่เต็มบ่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตื่นแต่เช้าเฮ็ดงานก่อนพี่น้องจั่งไป เลาะนะคะ เป็นช่างเลาะนะคะท่านผู้ชม วันนี้เป็นช่างเลาะ เลาะ ไม่ใช่หาเลาะนะ <laughs> เลาะขากางเกงท่านผู้ชม เป็นกางเกงผ้ายืดนะคะ ตัดขากางเกงตัวละ 10 เหรียญท่านผู้ชม 10 เหรียญก็ประมาณ 300 บ้านเรานั่นแหละ กินก่อมท่านผู้ชม กินก่อม ทักทายท่านผู้ชม สะดวกสมปากสมคอ <laughs> ส้มปากส้มคอก็หมายถึง ไม่มีเพื่อนคุยนะคะท่านผู้ชม เงียบเหงาประมาณนั้น <laughs> ไม่ได้พูดนานประมาณนั้นนะ เขาเรียกส้มปากส้มคอท่านผู้ชม อย่างเช่นว่า คนน่ะ นานๆเจอกันทีนึงอ่ะ พูดไม่หยุดน่ะ เขาเรียกว่าส้มปากส้มคอท่านผู้ชมนะ <laughs> ส้มปากส้มคออยากหาเพื่อนคุยประมาณนั้นนะคะ <laughs> กางเกงเนี่ยถ้าเลาะถูกจุดมันก็จะลืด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 ไหลลื่นของมันเองนะคะท่านผู้ชมนะ เนี่ย กางเกงผ้ายืดนะ ต้องหาให้พ้อท่านผู้ชม หาเงียนมันให้พ้อ เงียนก็หมายถึงส้นมันนะคะท่านผู้ชม <laughs> ก็หมายมัน ส้นมันก็หมายถึงจุดมัน ตรงที่หยุดของมันน่ะ ตรงที่มันหยุดน่ะ ตรงที่มัน โอ้ย แปลว่าไงนะ เงียนมันน่ะ ถ้าดึงเจอมันก็จะรืดๆนะพี่น้องนะ ถ้าดึงไม่เจอมันก็จะจนสุดท้ายแล้ว เบิ่งตัวนี้สิพ้อบ่เนี่ย อันมันหันคือพ้อไวแท้มัน พ้อก็หมายถึงเจอนะคะท่านผู้ชม หน้าตาเราก็สิซีเรียสจักหน่อยท่านผู้ชมเด้อ <laughs> เวลาทำงานจะว่าปากจะว่าตาแล้วมันออกมาอัตโนมัติ โอ้ย บ่ได้กันเนาะเฮา ก็สิบ่ได้กินกล่อมหรอกท่านผู้ชม มันมองบ่เห็น เฮ็ดสิได้ซั่น ดึงไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ดึบดึบดึบไปก่อน แล้วมันก็สิโพกมาเองของมันนะ นั่น เห็นบ่ ได้ละ วันนี้มันก็สิรึดรึดรึดไปเลยพี่น้องเด้อ ถ้ามันคล่อง ถ้ามันคล่องนะคะ <laughs> มันคล่องก็หมายถึงมันสตั๊กนะคะท่านผู้ชม ภาษาอังกฤษ <laughs> โอ้ย ที่สบายใจพี่น้อง แล้วก็ดึงอีกด้านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะ สุดจุดปุดบ่ไปเลยพี่น้อง มันบ่พร้อมกัน มันก็สิบ่ไหลเลยพี่น้อง โอ้ย บ่ได้กินกล่อมแล้ว 10 บาท มันมีแนวอันนี้มันอยู่ทางนี้ล่ะ ยูทูบเบอร์ก็บ่มีวิดีโอสิออกแล้วท่านผู้ชมว่า หมดและล่ะ คันบ่มีวิดีโอกินก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังเนาะ โชว์นำเสนอ เฮ็ดการเฮ็ดงานเฮานี่แหละ สิรืดๆ เด้อพี่น้อง ก็ไปวางใส่ก็ตัด ตัดก็เอาไปโพงแล้วเย็บ ซื้อจักรอันนั้นมาอยู่ จักรสำหรับหยิบผ้ายืดนี่แหม ปลายขาแหม บ่ทันได้เอามาเบิ่งอยู่ว่าเป็นทรงใด เป็นใดมันจังว่า สิยากส่ำใดมันจังว่า คักบ่ สี่ตัวนะคะท่านผู้ชม เหมือนกันเนี่ย สิยากส่ำใด ซื้อจักรมาบ่ทันได้เปิดกล่องอยู่ สำหรับผ้ายืดเนี่ย บ่ต้องเอาไปโพงยาก มันสิเป็นแซกในโตมันเลยนะ ซื้อมาจักร้อยว่า 200 หรือ 300 นี่นะ ราคาปกติมันสิประมาณเป็นพันกว่าปานนะ ซื้อมือสองของร้านออเทนติชันเก่าเพิ่นขายให้ ปีใหม่นี้สิไปเที่ยวไสท่านผู้ชม ไปลาสเวกัสบ่ ชวนน้องแป้งไปลาสเวกัสกันนะกับสาวนกก็บ่ไป ไปเท็กซัสก็ยกเลิกเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อตั๋วให้สาวนกไปลาสเวกัสกันนะ สองคนสามคนเฮานี่แหม ลูกว่าแม่บ่ไปเที่ยวไสแต่มันนะ อยากอยู่บ้านมากกว่า สิสอบซิติเซนพี่น้อง สิปิดร้านอยู่ดอกปีใหม่จัก 2 อาทิตย์ อ่านหนังสือแล้วก็สอบเลย 2 อาทิตย์นะ สิอ่านหนังสือ เพราะว่าสิไปเที่ยวยุโรป เขาต้องมีวีซ่าไป ลูกเลยว่าก็สอบซิติเซนโลดแม่ ว่าซั่นว่า บ่โดนดอก อีก 8-9 เดือน 10 เดือนพุ้นเนาะ สอบแล้วสอบอีกก็สิบ่ได้อยู่บ่ บ่ได้ป่องถึงขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเด้อ คนเฮาสิเก่งทุกอย่างมันเป็นไปบ่ได้ดอกแม่นบ่ ก็มีแนวปึกอยู่หั่นล่ะ อย่าดูถูกกัน สิมีความสามารถเก่งไปทุกอย่างมันเป็นไปบ่ได้ มีแนวปึกอยู่หั่นนะ อย่างเช่นว่าปึกหยังบ่ติ สิข้อยไปเต้นไปฟ้อนเข้าหมู่ ข้อยเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยมือข้อยกับอันนี้ข้อยบ่ไป ความจำท่าข้อยบ่แม่น <laughs> เนี่ย มันสิมีข้อเสียอยู่หม่องหนึ่งท่านผู้ชม มันสิมีข้อเสียอยู่หม่องหนึ่งนะพี่น้อง คนน่ะ ร้องเพลงก็จริงอยู่ เป็นก็จริงอยู่ เวลาไปฟ้อนใส่ เป็นแดนเซอร์ประมาณนั้นน่ะ ข้อยจำท่าบ่ได้แม่น คันท่าเดียวข้อยได้อยู่ <laughs> ข้อยจำบ่ได้ว่าสิเปลี่ยนท่าหยังต่อไปน่ะแหม จำบ่ได้เลย เฮ็ดบ่ได้ บ่ว่าบ่พอพยายามเด้ เห็นว่าแต่ไปเต้นไลน์แดนกับเขาเจ้า กับพวกพี่น้องชาวลาวนะ เขาเจ้าสอนข้อยคักแล้วข้อยก็ยังบ่จำอะ เป็นไดบ่เจ้าว่า เป็นคือเป็นจั่งซั้นน่ะ โอ้ย เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเต้นงามนะ โอ้ย อยากเต้นเป็นเด้ คือสิงาม ว่าซั่นน่ะว่า หัดแล้วหัดอีกไง สิเฮ็ดจั่งใดมันสิตบแตกหูจักบาดมันสิจำ <laughs> โอเค 3 โมงท่านผู้ชมก็สิไปแล้ว สิไปร้านก่อนเวลานี่จักหน่อย อาทิตย์หน้าก็สิกินไก่งวงอ่ะ โอ้ย คิดอยากอยู่นี่ โดนๆ กินเทื่อหนึ่ง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นน่ะว่ะ ปีละเทื่อเนาะ บ่แซ่บมันสิไปไส เป็นหยังคือกินปีละเทื่อ บ่เข้าใจ กินแล้วจั่งพากันหาวนอนอยู่บัดนี้ แกนมาก็สิบ่คุกหยังดอกสิไปกินนำหลานมันล่ะคิดว่า เฮ็ดเป็นบ่บุลูกสาวก็ได้ บางเที่ยมีแต่พ่อใหญ่เฮ็ดให้กิน โอเคท่านผู้ชม โอ้ย น้ำข่อยมันคือรั่นจั่งซั้นวะ สิจั่งใดกับชีวิตเนาะ คนบ่อยู่เฮือนก็สิอุ่นๆ จั่งซั้นนั่นบ่ โอเคท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ปูนๆ